ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำกันเต็มที่ในขณะนี้นะครับเชิญชวน คนที่อยากจะเห็นการเมืองดีๆคิดว่าอยากจะเอาความดีของตัวเองมาช่วยการเมืองก็เชิญชวนเข้ามาสมัครอยู่แล้วก็ปิดรับวันที่30พฤศจิกาก็จะเร่งรัด กระบวนการสรรหาผู้สมัครตามกฎหมายให้ครบถ้วนนะครับก็คือรับฟังความเห็นจากกลไกต่างๆของพรรค แล้วก็อนุมัติให้เร็วที่สุด ส่วนเรื่องของนโยบายก็ตอนนี้เร่งเต็มที่นะครับเป็นนโยบายที่ยังมีกระบวนการการรับฟังด้วยแต่ว่าควบคู่กันไป
ค่ะ
นะครับก็มีการพูดถึง การนำเอาประเด็นปัญหาหลักๆของประเทศนะครับซึ่งเรามองว่าวันนี้เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือ การนำเอาความสุจริตกลับมาอยู่ในระบบของบ้านเมืองให้ได้ เพราะ กำลังเป็นอุปสรรคกับทุกเรื่องนะครับเราอาจจะพูดกันเฉพาะเรื่องทุนเทาแต่มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นปัญหาการไม่บังคับใช้กฎหมายมันเป็นปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งทำลายทุกระบบทำลายความไว้วางใจในสังคมแล้วก็ทำลายพื้นฐานของเศรษฐกิจด้วยนะครับนั่น
ครับ
พี่ปูคะย้อนไปสักครู่ที่พี่อาร์ตบอกเมื่อสักครู่เรื่องของความซื่อสัตย์เอาว่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นนามธรรมมันใช่เหรอแต่ว่าอยากให้
อืม
ทุกท่านจากทางบ้านได้ชมกันว่า ถ้าเราไม่ได้มีความซื่อสัตย์อย่างเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นของต่างชาติที่เขามองเข้ามา
ครับ
เขาก็ไม่เชื่อ
อืม
มันก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับการที่จะเลือกลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเลือกลงทุนระดับยักษ์ใหญ่ หรือระดับย่อยๆมันเราไม่อยากให้ความไม่ซื่อสัตย์กลายเป็นแบรนด์ของประเทศของเรา
คือมันก็เป็นสารตั้งต้นของการเมืองถูกไหมฮะ
มันควรจะเป็นสิ่งแรกคือจริยธรรมอยู่เหนือกฎหมาย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะท่องสมัยวัยเด็กเราก็ท่องมาแบบนี้
ครับ เราก็เรียนมาอย่างนี้นะเขาก็สอนเรามาอย่างนี้นะ
เราก็โดนสอนมาแบบนี้ แต่ทำไมโตขึ้นมันไม่ได้เป็นอย่างนี้วะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่เราต้องกลับเข้ามา
แต่แล้วท่านผู้ชมคุณแม่พูดว่า <laughs> ได้ว่ะเอางี้ก็ได้ว่ะงั้นเราคุยกันอย่างนี้ก็แล้วกันนะวะ
คุณแม่มันคุณแม่สาย คุณแม่ขอโทษคุณแม่สายมันพอเรามันก็จะไปท่านี้นะคะพี่ปูคะ
อันนี้เรื่องจริงชีวิตจริงนะฮะ
พี่ปูทีนี้ต่อพอมีพูดถึงเรื่องของการลงทุนใช่ไหมทีนี้ในจุดเจ็บของพวกเราอีกเหมือนกันที่เราก็เคยทำงานกับภาครัฐเราไปเสนอโครงการไปทำนั่นทำนี่
ครับ
เราก็ล้วนเจอมาแล้ว
เราก็ล้วนเจอมาแล้วแล้วสุดท้ายเพราะอะไร วันนี้เราก็มีบอกว่าเรามีกฎหมายล้าหลังกฎหมายทับกฎหมายเต็มไปหมดเลย เป็นเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันสร้างขึ้นว่าเพื่อมันกันคนโกง แต่ทีนี้พอมันกันไปกันมามันเดินกันเป็นเชิงระบบ
ครับ
ไอ้คนดีที่มันตั้งใจจริงเนี่ยมันก็เลยถูกกันไปด้วย
ก็ถูกกันไปด้วย
เพราะฉะนั้นนวัตกรรมเทคโนโลยีที่มันควรจะงอกเงย มันกลับกลายมันไม่ติดจุดตรงนี้ค่ะ
ครับ
เรามีคนตรวจสอบ แล้วยังอุตส่าห์มีตั้งคนตรวจสอบมาตรวจคนตรวจสอบอีก
ตรวจคนตรวจสอบ
คือถ้ามันตรงนี้มันไม่ work ตั้งแต่ต้นน่ะมันก็ต้องเข้าไปแก้ที่ปัญหา นั่นก็คือความซื่อสัตย์ซื่อตรง
ครับ
แล้วก็ความที่เรารับผิดชอบในสิ่งที่เขาควรจะเป็น
สองก็คือเศรษฐกิจเรา เติบโตอยู่แบบนี้คำว่าแบบนี้ก็คือ1% 2% ไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
ช้ากว่าเพื่อนบ้านเขานะครับต่ำกว่าในอดีตนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เราไม่อาจแก้ปัญหาความเป็นอยู่ของประชาชนได้ นะครับเราจะ ตัวประชาชนเองก็พูดง่ายๆก็คือ จริงๆถ้าดูอัตราการขยายตัวขณะนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าคุณทำมาค้าขายเนี่ยคุณโตช้ากว่าดอกเบี้ยที่คุณกู้
ค่ะ
นะครับมันก็ไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าสำคัญก็คือทำอย่างไรให้มันเติบโตแล้วมีความเสมอภาคมีความยั่งยืนมีความสอดคล้องกับโลกอนาคต เพราะฉะนั้นหัวใจของนโยบายก็จะนอกเหนือจากเรื่องเอาความสุจริตเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือเรื่องการ เปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในการที่จะทำให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าเติบโตได้สอดคล้องกับโลกของอนาคตการกลับมาครั้งนี้เนี่ย ผมได้ไปเชิญบุคคลที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เมื่อเดือนกว่าๆที่แล้วเนี่ยหลายคน นะครับพูดคุยกันว่าเอ๊ะเรามองปัญหาของประเทศยังไงก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อมองปัญหาประเทศตรงกันเนี่ยอย่างที่พยายามสรุปเมื่อสักครู่เรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องสังคมแล้วเนี่ย ก็ชวนกันว่าแล้วพรรคการเมืองจะต้องเป็นแบบไหนเราจึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไปในลักษณะนั้นได้ นะครับซึ่งก็มันก็มีกรอบความคิดที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องอาศัยบุคลากรซึ่ง เป็นคนใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อให้มุมมองเนี่ยมันสอดคล้องกับทิศทางความเปลี่ยนแปลงของโลกมากขึ้น
สวัสดีค่ะ การดีเลียวไพโรจน์นะคะ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เชื่อเถอะค่ะว่าอนาคตของประเทศชาติของเราดีกว่านี้ได้ และอนาคตของประเทศไทยเริ่มต้นด้วยความซื่อสัตย์ค่ะ
ส่วนคุณวีระพงษ์ประภาเชิญกล้องนี้ครับ
ครับ อาร์ตวีระพงษ์ประภานะครับ ก็คิดว่าอยากจะอาสามาใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่มีมาทั้งหมดในชีวิตเนี่ยช่วยในการพัฒนาประเทศนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับ ถ้าสมมติว่าทางผมแล้วก็ทางทีมงาน แล้วก็ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้าไปช่วยขับเคลื่อนประเทศไทย ประเทศไทยที่ยืนอยู่บนพื้นฐานความโปร่งใส อยู่บนพื้นฐานของความเป็นศักดิ์ศรีนะครับของประเทศไทยในเวทีการค้าโลกครับ
ครับ
อ้อก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่
ใช่ใช่ไหมฮะ
มีลูกสาวสองคนใช่ค่ะ จริงๆแล้วอ้อมีความหวังมากกับ
ฮะ
อนาคตประเทศไทยพี่ปูคะถ้าย้อนไปได้สมัยที่อ้อเลือกเรียนคณะวิศวะเนี่ยก็นานมาแล้ว
ครับ อ๋อนี่วิศวกรสาวอะฮะเนี่ย
ค่ะแต่อ้อเรียนทั้งตรีแล้วก็โทเอก
เพราะปัจจุบันคนจะรู้จักเธอในนามนักอนาคตศาสตร์นะครับว่าจะดูดวงกับเธอวันนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
นะครับ อย่างพี่อ้อมีความรู้ความสามารถเรื่องเทคโนโลยี อย่างผมเนี่ยเรื่องการค้าการลงทุนเรื่องความห่วงโซ่อุปทาน เราจะเป็นสะพานเชื่อม ระหว่างคนที่เคยทำมาแล้วทำในสำเร็จและมีผลงานในอดีตเรื่องของประสบการณ์ และโจทย์ใหม่ๆที่พูด
นะครับผมก็คิดว่าตั้งแต่วันแรกที่มีการเลือกตั้งนะครับก็ต้องขอขอบคุณ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่มีส่วนในการเลือกผู้บริหารชุดปัจจุบันคือเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามา ผมอยู่ประชาธิปัตย์มา หลายสิบปีเนี่ยนะครับไม่เคยเห็นนะครับการที่มีการให้โอกาสคนที่เพิ่งสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยมาเป็นรองหัวหน้าพรรคกันได้จำนวนมากเท่านี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่อายุไม่มาก
อืม ค่ะ
นะครับเข้ามานะยังคิดอยู่เล่นๆในใจว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมทำงานเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย ทำงานกับคนอายุมากกว่าผมเกือบทั้งนั้น นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมอาจจะอายุมากอาจจะมากที่สุดในกลุ่มผู้บริหารด้วย
ค่ะ
นะครับมันก็มีความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไปแล้วระดับหนึ่ง นะครับการเปิดกว้างและก็ตัวนโยบายที่จะนำเสนอ วิธีการที่จะสื่อสารเนี่ยเราก็รู้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงนะครับไม่งั้นเราก็คงไม่สามารถแข่งขันได้นะครับก็เหมือนกับที่เรากำลังบอกว่าประเทศก็ต้องเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับในการที่จะแข่งขันได้
เหนื่อยแล้วหดหู่มากเพราะว่าภาพการเมืองหรือข่าวการเมืองที่เราได้รับได้เสพกันช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของประชาชนเลยค่ะพี่ปู
ครับ
มันเป็นเรื่องของว่าใครจะอยู่พวกใครดีลที่ได้จะเป็นยังไงจะอยู่หรือไป
ใครจะมาเป็นรัฐมนตรีวะเขาจะเวียนเก้าอี้กันยังไงวะ
อืม
ใช่แล้วเราจะยอมได้ยังไงกับบางอย่างที่เราเห็นว่ามันไม่ถูกไม่ต้องแล้วมันเป็นรัฐมนตรีบางครั้งเราก็แอบเขินเพื่อนต่างชาติของเรานะว่าไอ้ประเทศยูนั่นเป็นยังไงวะ
ครับ ต้องแบบกระมิดกระเมียนเขินนะแอบเขิน
อืม
เราก็มันก็ถึงจุดอย่างที่เมื่อสักครู่พี่ปูถามพี่อาร์ตว่า ชวนมาได้ยังไงเพราะว่าเรามี pain เดียวกัน
อืม
เรามีจุดเจ็บคล้ายๆกันแล้วเราก็
คือมันดีกว่านี้ได้ใช่ไหม
มันดีกว่านี้ได้เรารู้ว่ามันดีกว่านี้ได้มันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องเราและรุ่นลูกรุ่นหลานของเราอะประเทศไทยเราดีกว่านี้ได้จริง
อืม ถูกต้อง
ครับ
ๆแล้วเราก็ถือว่าก็ต้องเรียนว่าพี่อาร์ตเองก็เสียสละมากจากอาชีพที่กำลังคือไปได้ดีมาก
ครับ กำลังรุ่ง
รุ่งอยู่แล้วแล้วก็รุ่งไปได้อีก
ดาวรุ่งดาวรุ่ง
แล้วก็เสียสละมากก็ยังพูดถึงว่าโอ๊ยรองหัวหน้าพรรคคือที่เราเนื่องจากเราเองก็เพิ่งรู้จักกัน
คือทั้งสองคนน่ะสบายแล้วอยู่ในที่ที่สบายและปลอดภัยถ้าเอาแค่ลำพังตัวเองถูก
ครับ
ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ได้ก็คือเราสามารถเลือกใช้ชีวิตสุขนิยมของเราได้
ไหมครับ ได้
อืม
แล้วก็ทำงานในภาคเอกชนของเรา
ของเราไป
ได้แต่เรารู้สึกว่าครั้งนี้เราต้องลงมาสักตั้ง
ครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดมันไม่ work ก็ให้มันรู้ไปว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้ลองอย่างดีที่สุด
อันนี้รวมไปถึงคุณอภิสิทธิ์ด้วยจริงๆ
อืม
เช่นเดียวกันค่ะ
ก็ไปอยู่ในจุดที่สบายแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะท่านก็พูดแบบนี้เหมือนกันผมก็ลองสักตั้งอันเนี้ยเราก็จะได้รู้กันไปว่าเราได้ทำได้ดีที่สุดแล้ว
ก็ให้ติดตาม นะครับการทำงานของเราผมว่าก็จะเห็นเป็นตัวการเปลี่ยนแปลงที่ออกมาโดยตอนนี้เนี่ย จากที่อยู่นอกการเมืองมาระยะหนึ่งเนี่ยสัมผัสกับความรู้สึกอึดอัดของคนจำนวนมากในสังคมที่มองว่าเอ๊ะพรรคการเมืองเขาพูดเรื่องอะไรกัน ทำไม เรื่องที่เขาพูดกันเป็นเรื่องการต่อรองอำนาจผลประโยชน์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับตัวเขาเลย นะครับในขณะที่ก็มีความวิตกกังวลว่ามองไปรอบๆเนี่ยบางพรรคอาจจะมีการนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงประเทศแต่เขาก็ไม่ได้สบายใจทั้งหมดเราก็อยากจะเสนอทางเลือกหนึ่งแต่เรารู้ว่าในระยะเวลาที่จำกัดจะโน้มน้าว ให้คนมาทางเลือกนี้ นะครับก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่ จำนวนสสเขตผมก็ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันแรกๆที่เข้ามาเพราะว่าคุยกับบรรดาสสของพรรคในปัจจุบันเนี่ย หลายคนก็บอกตั้งแต่ก่อนเลือกผมแล้วบอกว่าเลือกแล้วจะไม่ได้อยู่ด้วย
อืมค่ะ
เพราะว่ามีการไปคุยอะไรไว้แล้วดังนั้นเนี่ย เราจะเริ่มจากจำนวนสสที่มีจำนวนน้อยมากณ การณเวลาที่เข้าสู่สนามการเลือกตั้ง นะครับแต่เรามั่นใจนะครับว่า ด้วยความเปลี่ยนแปลงด้วยแนวคิด ด้วยแนวทางที่เรานำเสนอขณะนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ในระบบบัญชีรายชื่อนะครับคะแนนเสียงต้องเพิ่มมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเป็นอย่างน้อยเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ส่วนสสเขตนั้นเนี่ยคงต้องประเมินกันอีกที นะครับว่าเมื่อกระแสความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพรรคแล้วเนี่ยมันจะส่งผลไปสู่การเลือกตั้งระบบเขตมากน้อยแค่ไหนตัวบุคคลที่เข้ามาจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็แต่ละพื้นที่ก็จะมีเงื่อนไขไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ผมพูดเสมอนะครับว่ากลับมาครั้งนี้เนี่ยต้องการให้มีพรรคประชาธิปัตย์ ที่รักษาอุดมการณ์เดิมแต่เป็นความหวังและเป็นทางเลือกสำหรับอนาคต นั่นคือเป้าหมายสำคัญนะครับมันอาจจะไม่สามารถสะท้อนออกมาจากตัวเลขสสนะครับแต่เราจะพอรับรู้ได้ ในช่วงการเลือกตั้งและหลังการเลือกตั้งว่าเราทำสิ่งนี้สำเร็จแล้วหรือยัง ถึงแม้เราทำสิ่งนี้สำเร็จแต่สสเรายังน้อย ผมก็มั่นใจว่ามันจะเป็นฐานสำหรับอนาคต ที่พรรคจะกลับมาเป็นพรรคหลักของบ้านเมืองได้
เวลาที่ผมอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ
อืม
เพื่อนฝรั่งชาวต่างประเทศเนี่ยก็จะชอบใช้ซึ่งเป็นคำที่พี่อ้อพูดออกมาเมื่อกี้แล้วผมว่าอยากจะขีดเส้นใต้เลยว่าเขาใช้คำว่าขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะ
อืม
Thailand deserve better
อืม
คือประเทศไทยเนี่ยดีได้กว่านี้
อืมเอาพอสไปแป๊บหนึ่งนะเทปก่อนจำได้ท่านผู้ชมที่ผมคุยกับจูรีอ่ะ
ทุกเคยพูด
จูรีบอกว่าโหผมนะอยู่ท่ามกลางรองหัวหน้าพรรคด้วยกันที่แบบว่าไลน์ตอนเช้ามานะเป็นแบบว่าเรียงความภาษาอังกฤษมา ผมนะก็ต้องเอาไปให้ AI แปลให้ฟังเพื่อผมจะได้ตามพวกเขาทันนะเราจะได้เข้าใจเขาแล้วก็ทำงานด้วยกันไป
ใช่ โอ้ อันนี้ไม่เคยเล่าให้พวกเราฟังนะเนี่ย
ไม่เคยเล่าให้
ได้
ไม่เคยเล่าให้เราฟังนะเนี่ยโอ้มาเล่าออนไลน์บอกให้พี่ปูฟังนะโอเคเดี๋ยวกลับไปต้องกลับไปเช็คอินหน่อย
ฟัง เดี๋ยวจูลี่มาคุยกันหน่อย จูลี่คุยกับพี่หน่อย
ประเทศไทย ดีได้กว่านี้ประเทศไทยดีได้กว่านี้ประเทศไทยดีกว่านี้ได้ก็
ดีกว่านี้ได้ ครับ
จริงๆก่อนอื่นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับประชาชนทั้งหมดนะครับ มีเรื่องของภัยพิบัติผู้ประสบภัยอยู่ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็พวกเราทุกคนก็จะพยายามช่วยกันนะครับในการทำงานเพื่อ ลดหรือบรรเทาความเดือดร้อนทั้งหลายที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีส่วนใดที่จะช่วยในเรื่องของขั้นตอนการฟื้นฟูต่อไปเนี่ยก็จะทำอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับการเลือกตั้งที่จะถึงนี้เนี่ยไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบพรรคไหนอย่างไรเนี่ย ผมอยากจะบอกว่ามันก็เป็นโอกาสสำคัญ ของพวกเราทุกคนในการที่จะกำหนดทิศทางของประเทศนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทายมาก นะครับการเติบโตทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยถ้าเป็นอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยเราตกขบวน นะครับแล้วเราจะดูแลแก้ไขปัญหาของเราไม่ได้นะครับเพราะสังคมเราเป็นสังคมที่ มีลักษณะของความสูงวัยเพิ่มขึ้นมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเพิ่มขึ้นมีความเหลื่อมล้ำนะครับดังนั้นโอกาสของการเลือกตั้งเป็นโอกาสที่สำคัญ นะครับที่จะ นำประเทศไปสู่ ความหวังนะครับแล้วก็ความก้าวหน้าต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย ต้องเริ่มต้นจากความสุจริตครับ
ค่ะ
เพราะถ้าการเมืองไม่สุจริตนะครับสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างก็จะสูญเสียไปกับความไม่ถูกต้องทั้งหลายในสังคมแล้วก็บั่นทอนทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่า มาร่วมกันกับพวกเราที่ต้องการจะเห็นบ้านเมืองการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นบ้านเมืองที่สุจริตเพื่อส่งเสริมให้เศรษฐกิจ